นี่นะคะ วันเกิดน้องแพรใหม่นะคะ หนูได้อะไรบ้างลูกวันเกิด
ได้กัน
หนูได้จักรยานคันใหญ่มากเลย
ครับอันนี้
อือหือ พี่อ้นก็ขี่ได้นะเนี่ย แล้วก็อะไรอีก
เค้กนะครับ
เอา
แล้วก็มีประภา
ปราสาทด้วย ไหนขนมเค้กหนูอยู่ไหน
นี่เลย
ไหนขนมเค้กหนูอยู่ไหน
เอ๊ะไปทำไมเอาไปแล้ว
ไหนพ่อเอาขนมเค้กมาให้ดูสิ
นี่
นี่ขนมเค้กของแพรไหม 5 ขวบแล้วนะคะ
เจ้าหญิงนะครับ
แพรไหม5ขวบแล้วจ้า
น่ารักไหม
น่ารักมาก แต่ดูท่าทางไม่สนใจเค้กเลยนะแพรไหมเนี่ย <laughs> โอเคเอา bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊าย บา
bye bye
ยค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปบ้านป้าเหลา
บ้านป้าเหลาป้าเหลาใจดีไหม
ใจดี
โอเค ก่อนเราจะไปเที่ยวน้ำตกเขาจะเมา เราจะไปแวะกินข้าวอยู่บ้านป้าเหลานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอบ้านป้าเหลาเลยนะ
ใช่
และตอนนี้ฝนตกด้วยแม่ไหมจะได้เล่นน้ำตกไหม
น้ำตกเคยเล่นน้ำตกแล้ว
โอเคค่ะ
เก่งหนูเคยเล่นน้ำตกเอาตูดไถ
เอาตูดไถเลยเนาะ
เอาตูด เอาตูดไถแล้วก็เจ็บตูด
โอเค บ้านป้าเหลาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยดูหน่อย
ไหน
เดี๋ยว ไม่ใช่
ยังไม่เจอเลย ตอนนี้เรากำลังหาบ้านป้าเหลาอยู่นะ
เดี๋ยวนะคะ
บ้านป้าเหลาอยู่ไหน เราแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อนก่อนถึงบ้านป้าเหลาหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
แต่ว่าบ้านป้าเหลาคนเยอะมากเลยนะ
ยังค่ะ
พร้อมยังเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ลังหัน
เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แม่ใหม่กินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวหมดแล้วหนูบ้านป้าหลาข้าวหมดแล้วค่ะ คนเยอะมากเลย เห็นไหม แต่วันนี้เราไม่ได้กินข้าวนะ ทำไมคะลูก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกัน
อ้าวยายมาเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอคะ ยายต้นช่วยป้าเหลาช่วยป้าเหลานะคะ โอ้วันนี้ลูกค้าป้าเหลาได้ ของหมดนะคะ กรุณากลับไปเลยนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ฝนก็ตก เป็นอะไรคะแพรไหม เป็นอะไรคะ เสียงดังไม่ได้เหรอ คาเมลพี่แพรเป็นอะไรลูก นี่นะคะ ยายไปหลังบ้านแล้วนะคะ ยายไปหลังบ้านแล้วยายไปเก็บชามตอนนี้เราจะมากินข้าวอยู่บ้านป้าเหลาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
ใจ
ที่ไหน น้ำตกอะไรคะ
น้ำตกเขา
เขา
อะไร
น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกเขา
เขาอะไรคะ
เขามันเหย
ว้า
เขาเหยเลย
โอเคค่ะ
เธอรอจึงท้องร้อง
ยังไม่ได้กินเลยนะคะเนี่ย
มัวลาละลันอาชา
น้องแม่ใหม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
จอกจอกขึ้นมา
ดูชิวคะยังไม่ได้กิน
เป็นไงบ้างลูก
ไม่ได้กินสักที่เลย
ยังไม่ได้กินสักทีเลยเหรอคะ จำหน้าเป็นไง กับเมล หิวยังคะ เมลดูพี่แพรสิ เรามาตั้งแต่คนเยอะๆนะตอนนี้คนหมดร้านแล้วนะแล้วเราก็ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
หมูย่างอยากกินตับเป็ดอยากกินปลาย่างอยากกินหมูเน่าอยากกินหมาเน่าอยากกิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกค้าที่ร้านป้าเหลาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ใหม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ดูนะคะดูนะคะ ใช่ไหม ได้กินก๋วยเตี๋ยวหรือยัง แล้วแม่ใหม่ก็ได้กินแล้วนะคะเกาเหลา
เธอรอจึงท้องร้อง ทำมัว
ก๋วยเตี๋ยว
ลาละลันอาชา
ก๋วยเตี๋ยวหมดข้าวหมด
จอกจอกขึ้นมา
วันนี้เราได้กินราดหน้ากันนะคะราดหน้าร้านป้าเหลาจ้า
ก็คงตกใจ โว้
ลาไปก่อนนะคะทุกคน เราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย